สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถนะครับ Toyota VIGO นะครับ ดีเซลนะครับ ปี 2006 นะครับ เป็น Hilux VIGO นะครับ 3.0 นะครับ D4D นะครับ วันนี้นะครับลูกค้าขับรถเข้ามานะครับ เพื่อติดตั้งเกจนะครับ เป็น smart gauge OBD รุ่น LUFI XF กับทางร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ตัวเกจนะครับก็จะใช้งานนะครับ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็น LUFI นะครับ XF ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานกับตัวรถของ VIGO Fortuner รถตู้ Commuter อย่างเงี้ยนะครับดีเซลใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัว LUFI เนี่ย ทำอะไรได้บ้างในรถ Toyota VIGO คันนี้นะครับ เริ่มจากเราสตาร์ทรถนะครับ ผมจะสตาร์ทรถนะครับ พอเราสตาร์ทรถนะครับ หน้าเกจก็จะขึ้นมาให้อย่างนี้เลยนะครับ นี่พร้อมใช้งานอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็น LUFI XF นะครับ ใน Toyota VIGO ปี 2006 คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกจใช้งานอย่างไรนะครับ ก็คือนะครับสามารถที่จะนะครับเปลี่ยนหน้าจอนะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่ 3 ปุ่มนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับสำหรับ LUFI นะครับเนี่ยนะครับ หน้าจอที่ 2 หน้าจอที่ 3 นะครับ หน้าจอที่ 4 นะครับ หน้าจอที่ 5 เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแล้วหล่อเลยนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ smooth นะครับ เกจจะ smooth มากนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าตั้งวัดรอบไปที่ 3,500 รอบนะครับ เมื่อรอบถึงเกจก็จะเตือนมีเสียงเตือนให้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ถึง 3,500 รอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกจจะใช้งาน smooth นะครับ เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยนะครับ นี่ 2,000 รอบนะครับ นี่ก็อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ นะครับ ลูกเล่นเพียบนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนสีเปลี่ยนลูกเล่นต่างๆ ได้นะครับ หน้าจอคมชัดสวยงาม เกจ smooth นะครับ ติดตั้งได้ในรถ ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินนะครับ ตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อนะครับ ไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 089 นะครับ 9695708 นะครับ ขับมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ ตัว LUFI XF ในรถ Toyota VIGO ปี 2006 คันนี้นะครับ ไว้เท่านี้นะครับ และขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถนะครับ Toyota VIGO คันนี้มาติดตั้ง OBD LUFI XF กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับหรือบอกไปดูบูธได้นะครับ VIGO เนี่ยนะครับดูครับ บอกค่าเป็นปอนด์นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ